นี่นะครับผมก็จะมาแนะนำสว่านไร้สายของ Pumpkin รุ่น INF ขีด สิบสาม DBL นะครับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีแท่นชาร์จ หนึ่ง อันนะครับ แบตเตอรี่ พี ยี่สิบ สอง แอมป์สองก้อนนะครับ อันต่อไปพระเอกของเรานะครับก็จะเป็นตัวสว่านนั่นเองนะครับ จะสามารถใช้งานร่วมกับแบตเตอรี่ พี ยี่สิบ แล้วก็ เอ็กซ์ ยี่สิบ ได้นะครับ ตัวมอเตอร์เป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านทรงพลังประสิทธิภาพสูง หัวจับดอกขนาด สิบสาม มิลแบบสวมเร็วนะครับทำจากเหล็กทั้งชิ้นทำให้แข็งแรงและทนทาน สามารถปรับค่าความเร็วรอบและแรงบิดการใช้งานได้ สาม ระดับ มีสวิตช์ปรับความเร็วรอบ สอง ระดับ Low และ High ให้ความเร็วสูงสุดที่ สองพัน รอบต่อนาที มีปุ่มเดินหน้าและถอยหลังช่วยให้สามารถขันสกรูหรือเปลี่ยนได้อย่างง่ายดายสามารถเลือกปรับค่าความสว่างของแสงได้ สอง ระดับให้เหมาะสมกับการใช้งาน ฝาด้านหลังถอดออกได้เพื่อสะดวกในการซ่อมบำรุงนะครับ ตัวเครื่องมีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ช่วยให้ระบายความร้อนได้เร็วขึ้นนะครับ ด้ามจับเสริมยางกันลื่นนุ่มจับกระชับมือ และก็ลดแรงสั่นสะเทือนได้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวมาทดลองใช้งานจริงกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็จะเจาะไม้ด้วยดอก สิบ มิลนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาลองโหมดขันสกรูกันดูบ้างนะครับ ก็ขันด้วยสกรูเกลียวปล่อยลงไปในไม้เนื้อแข็งนะครับ ก็สามารถขันได้นะครับ โดยการขันสกรูนะครับ เราจะต้องปรับค่าแรงบิดให้เหมาะสมกับชิ้นงานของเราด้วยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาลองเจาะเหล็กดูบ้างนะครับ โดยเหล็กที่ผมเจาะนี่ก็จะเป็นเหล็กกล่องกัลวาไนซ์มิลสองนะครับ ก็สามารถเจาะได้อย่างสบายนะครับ เดี๋ยวมาลองในโหมดของการขันสกรูโดยใช้สกรูหัวสว่านแบบนี้นะครับ ก็สามารถเจาะหรือว่าขันใช้งานได้เหมือนกันนะครับ จากที่ผมได้ทดลองใช้งานนะครับ ก็ถือเป็นสว่านอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่พ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่ชอบงานช่างงาน ดี ไอ วาย หรือแม้กระทั่งพี่ๆช่างนะครับที่จะหาสว่านตัวเล็กๆไว้ใช้งานสักตัวหนึ่งสว่านไร้สายตัวนี้ของ Pumpkin ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่น่าสนใจอยู่นะครับหากสนใจสั่งซื้อสามารถดูที่ตะกร้าได้เลยนะครับหรือว่าสามารถเข้าไปดูได้ที่ Pumpkin Corner หรือร้านค้าตัวแทนใกล้บ้านได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับแล้วมีอะไรดีๆใหม่ๆผมจะนำมาแบ่งปันให้ดูกันอีกนะครับ